ขอแบ่งปันหัวข้อธรรมที่ท่านพระอาจารย์บรรยายในเช้าวันนี้นะคะ หัวข้อน้ำใสใจจริงค่ะ ท่านพระอาจารย์ววชิระเมธี ต่อจากเรื่องของเรือนสามน้ำสี่ เป็นเกร็ดธรรมในประเด็นของธรรมะซีรีส์นี้เรือนสามน้ำสี่ เมื่อจบไปแล้ว หัวข้อวันนี้คือน้ำใสใจจริง พระอาจารย์นำเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมาแบ่งปันสามเรื่องค่ะ เรื่องแรกของวันนี้นำมาจากบท ข้อความเป็นข้อข้อความของคอลัมนิสต์ท่านหนึ่ง คือคุณ หนุ่มเมืองจันทร์ได้เขียนบทความเรื่อง สามร้อย ดีกว่า สามร้อยห้าสิบ และเรื่องราวนี้ขออนุญาตอ่านเหมือนที่พระอาจารย์อ่านเลยนะคะ บทความนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าใน เฟซบุ๊ก ของปลายพันแสงเมื่อหลายปีก่อน เป็นเรื่องที่ผมชอบมาก ปลายเป็นนักเขียนที่เคยประจำการอยู่ในมติชนสุดสัปดาห์มายาวนาน ตอนที่ผมยังดูแลสำนักพิมพ์มติชนอยู่ หนังสือของปลายคือหนังสือขายดี ขอโทษครับ ขายดีมาก เธอตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านเกิดที่โคราชหลายปีแล้ว ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ยังคงอยู่ในแวดวงการเขียน วันหนึ่ง ปลายเล่าเรื่องการสร้างบ้านยุ้งข้าวของเธอ เธอจ้างเจ้ย ช่างไม้แถวบ้าน รับสร้างบ้านในฝันให้หน่อย แต่เขาไม่ว่างเสียที จนวันหนึ่ง ภรรยาของช่างไม้เส้นเลือดในสมองตีบ ออกจากโรงพยาบาลด้วยสภาพที่เปลี่ยนไป พร้อมด้วยโรคร้ายมากมาย หนึ่งในนั้นคือโรคไต ต้องฟอกไตสัปดาห์ละสองครั้ง วันก่อน ช่างเจ้ยเดินมาที่บ้าน บอกว่า จะเริ่มสร้างบ้านให้แล้ว มาบอกกล่าวแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ตอนเย็น ปลายไปดูงานเล็มกิ่งไม้ในสวน งานนี้เธอจ้างน้าแก้วเป็นคนจัดการ ปลายยอมจ่ายค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบบาท แพงกว่าราคาตลาดห้าสิบบาท น้าแก้วทำงานกับเธอมาพักใหญ่ แต่วันนี้พอเจอหน้ากัน น้าแก้วก็บอกว่าพรุ่งนี้คงไม่ได้มาทำงานให้แล้วนะ ต้องไปช่วยเจ้ยสร้างบ้าน เจ้ยที่จะสร้างบ้านให้กับปลาย เขาเปลี่ยน นายจ้างยังทำงานที่บ้านของปลายเหมือนกัน แต่ไม่ได้ทำงานกิ่งไม้ให้กับเธอ น้าแก้วไปช่วยงานของเจ้ย ปลายพูดว่า อ้าว ไหนน้าแก้วบอกว่าจะช่วยตัดต้นไม้ริมน้ำให้เสร็จก่อน หรือว่าเจ้ยจ้างแพงกว่าปลาย ปลายแกล้งว่าให้ เจ้ยจ้างน้าแก้ววันละเท่าไหร่ วันละสามร้อย เขาตอบ ทิ้งงานวันละสามร้อยห้าสิบไปรับงานสามร้อยนี่นะ ปลายร้องเสียงดัง ครับ ตอนที่ผมอ่านถึงตอนนี้ผมก็ยังงง น้าแก้วใช้หลักคิดแบบไหน ทิ้งงานที่ได้เงินมากกว่าไปรับงานที่ได้เงินน้อยกว่า แต่คำตอบของน้าแก้วทำให้ผมอึ้ง ได้วันละสามร้อยก็ต้องไปช่วยเจ้ยก่อนครับ เดี๋ยวเจ้ยไม่มีเงินพาเมียไปหาหมอ คารวะเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องจำนวนเงิน แต่เป็นเรื่องของน้ำใจ ถ้าเขาไม่ไปช่วยเจ้ย เจ้ยจะไม่ได้ค่าจ้างทำบ้าน ไม่มีเงินไปฟอกไตให้ภรรยา เป็นวิธีคิดที่ไม่มีมูลค่าของเงินมาเกี่ยวข้องเลย เงินอาจเป็นสิ่งที่มีราคา มีมูลค่า แต่น้ำใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและความสุขในชีวิตที่ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มีมูลค่า แต่มาจากคุณค่าในสิ่งที่เราลงมือทำ เรื่องราวประทับใจนี้ท่านพระอาจารย์ววชิรเมธี บรรจงอ่านทีละประโยคทีละถ้อยคำ โดยชวนให้ลูกศิษย์ในห้องซูมทั้งหมด สี่พัน กว่าชีวิตทั่วโลก หลับตาลงแล้วฟังด้วยหูใจ ท่านขยายคำว่าหูใจให้นักเรียนของท่านว่า ฟังด้วยหู รับรู้ด้วยใจ มันกระแทกใจของเราท่านหลายคน ถึงเรื่องของน้ำใจน้ำใสใจจริง เหตุการณ์น้ำท่วมเชียงราย น้ำขุ่น เพราะเป็นน้ำป่า เต็มไปด้วยโคลนพอกหนา แต่น้ำใสใจจริงที่ไหลหลั่งมาทั่วทั้งประเทศไทยและเมืองนอก ที่เข้ามาช่วยเหลือ ไม่ต้องต่อว่าใคร ไม่ต้องเรียกร้อง เพียงแสดงความต้องการที่เดือดร้อนนอนทุกข์ ผู้ที่มีจิตเมตตาอย่างแท้จริง ทนไม่ได้ที่จะเห็นผู้อื่น เป็นทุกข์ สิ่งนี้คือน้ำใสใจจริง เรามาตรองดูเถอะ เรามาตรองดูตัวเองเถอะ เราไม่ต้องมองใคร หรือว่าใคร หรือเรียกร้องอะไรจากใคร เราเพียงมาตรองดู น้ำใสใจจริงของเรา ว่าแท้จริงแล้ว มันเป็นอย่างไร เรื่องราวประทับใจเช้าวันนี้ ต้องขอโอกาสในการนำมาบันทึกซ้ำย้ำทวน เพื่อทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ โดยนึกถึงหัวใจของเพื่อนมนุษย์เป็นสำคัญ ธรรมะสวัสดี ทั้งหมดนี้จากห้องเรียนหลักสูตร Mindfulness Habits ฝึกเจริญสติให้เป็นนิสัย รุ่นที่ สิบสาม เช้าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ